คำถามจากคุณดินค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ ขอกราบเรียนถามว่า การทำบุญกับมนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน เช่นหมาแมว อย่างไหนได้บุญมากกว่าครับ มีคนบอกหลายคนว่า ทำกับหมาแมวได้บุญเยอะกว่า กราบขอบพระคุณครับ
คือการทำบุญนี้เวลาทำมันมีได้บุญสองแบบเข้าใจไหม แบบที่หนึ่งคือบุญที่เกิดจากการเสียสละเงินทอง เนี่ยสมมติทำบุญร้อยบาทกับพระกับทำบุญร้อยบาทกับหมาเนี่ย บุญที่ได้จากการเสียสละนี้เหมือนกัน เท่ากันนะ แต่มีบุญอีกบุญที่จะได้รับจากการทำบุญกับหมากับพระ คือบุญที่เราจะได้รับจากพระจากหมา คือสิ่งตอบแทนที่เราจะได้รับจากพระจากหมาไม่เหมือนกัน ทำบุญกับพระก็ได้ธรรมะพระก็จะสอนธรรมะให้เรา ทำบุญกับหมาก็หมาก็จะเห่าให้เราฟัง เนี่ยมันต่างกันตรงนั้น ถ้าต้องการบุญที่จะได้รับจากคนที่เราทำบุญเราก็ต้องเลือกว่าจะเราจะเอาอย่างไหน ถ้าเราชอบเสียงหมาเห่าก็ไปทำบุญกับหมา ถ้าเราชอบธรรมะเราก็ไปทำบุญกับพระ แล้วเสียงหมาเห่ากับเสียงธรรมะอันไหนเป็นประโยชน์มากกว่ากัน เสียงธรรมะมันมีประโยชน์กว่าเป็นบุญมากกว่าเสียงหมาเห่า ฉะนั้นการทำบุญมันมีสองได้ได้สองส่วน ส่วนที่เกิดจากการเสียสละข้าวของเงินทองของเรานี้เท่ากันไม่ว่าจะทำกับใคร เสียทำบุญร้อยบาทกับหมาทำบุญร้อยบาทกับพระก็ได้บุญเท่ากัน แต่บุญที่จะได้จากพระจากหมาไม่เหมือนกัน บุญที่ได้จากพระก็คือได้ธรรมะได้ฟังธรรมเป็นบุญอย่างหนึ่ง บุญที่ได้จากหมาก็คือได้ฟังเสียงหมาเห่าเสียงหมาร้อง ก็นั่นแหละก็เลือกเอาว่าจะเอาบุญแบบไหนอันนี้เลือกได้ ต่างกันไม่เหมือนกัน